สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto234 นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนอะในที่สุดสูตรของช่อเงิน หรือ ล็อตเตอรี่นะคะที่เป็นหวยปิงปอง และสูตรสำเร็จ ส.บางพลัดเล่มใหม่ปี 65 เล่มเดียวใช้ตลอดปีกันไปยาวๆปี 65 เลยนะคะ ออกใหม่มาแล้วนะ ลูกค้าที่ติดตามเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะที่เว็บไซต์ Facebook และ Line @lotto234 นะคะ ส่วนลูกค้าที่อยากดูสถิติก่อนเนี่ยวันนี้แอดมินนำคลิปสถิติมาให้ดูกันแล้วนะคะ ซึ่งสถิติเนี่ยของช่อเงินเนี่ยดีมากๆเลย ก็ที่ผ่านมาเข้าโต๊ดมา 4 งวดแล้วนะคะ อยากให้ลูกค้าตามต่อเลยนะ ของเขาเข้าน้อยแต่พอเข้าทีนี่แบบโอ้โหเข้า3ตัวโต๊ด2ตัวบน2ตัวล่างเลยนะ แล้วก็ของส.บางพลัดสถิติก็กลางๆนะคะ แต่ทั้ง2เล่มเนี่ยจะมีสูตร การสอนการคำนวณด้วยนะว่าแบบมีสูตรคำนวณยังไงบ้างของเลขเด่นบนและเลขเด่นล่างมาให้นะคะ แล้วก็ยังมีสูตรสำเร็จมาให้ก็คือที่เราจะดูสถิติกันในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมีแจกฟรีของงวด 30 ธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าลองตามดูได้เลยนะ อยู่ในคลิปเลย แล้วก็นำเลขที่ได้เนี่ยไปเป็นคู่มือในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจเป็นของขวัญปีใหม่ให้แอดมินด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นหน้าปกของสูตรช่อเงินหรือหวยปิงปองนะคะ เล่มนี้เป็นใช้ได้ของปี 65 ทั้งปีเลยเนาะ เล่มหนึ่งราคา 100 บาทนะคะ ใช้ได้ทั้งปี 65 เลยนะคะ แล้วก็ภายในเล่มเนี่ยก็จะยังมีสอนสูตรคำนวณหาเลขเด่นบน มีสูตร 1 มีสูตร 2 มีสูตรคำนวณหาเลขเด่นล่าง สูตร 1 สูตร 2 เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะสูตรเนาะ อันนี้เป็นสูตรของเลขเด่นล่างที่แอดมินแจ้งไว้นะคะ ก็จะเป็นการสอนว่าต้องเอาเลขท้ายของ2ตัวรางวัลที่1เอามาบวกกันกับเลขท้ายอะไรอะไรอย่างนี้ ในเล่มก็จะมีการอธิบายสอนและตัวอย่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลขอิทธิพลของดาวเด่นในหวยปิงปองหรือว่าช่อเงินนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ดูจากตรงนี้กันเยอะพอสมควรค่ะแถมในเล่มเนี่ยก็ยังมีเลขชุด 36 ชุดเลขโต๊ดนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีเลขในใจเช่นเลข0ในนี้เนี่ยก็จะมีเลข3ตัว 36 ชุดที่เป็นเลข0ให้ลูกค้าไปเล่นทั้ง3ตัวตรงและ3ตัวโต๊ดนะคะ ค่ะเรามาดูสถิติของงวดที่ผ่านมาคือ 16 ธันวาคมนะคะ หวยออก 235 ข้างล่าง 83 งวดนี้เข้าเด่น 3 รอง 2 และก็ 2 ตัว 35 ข้างบนเนาะส่วน 3 ตัวโต๊ดให้ 5 2 3 มาเข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ งวดนี้ก็สวยนะคะ เข้าสวยทีเดียวข้างบนเนาะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูกลับไปนะคะว่าสูตรช่อเงินเนี่ยงวดไหนเข้าอะไรกันบ้างย้อนไปงวด1ธันวาคมนะคะงวดนี้เนี่ยเลขเด่นกับเลขรองไม่เข้าแต่เขาให้ชุด85มาซึ่งเข้าข้างบนนะคะเวลาลูกค้าเล่นอย่าลืมกลับตัวเล่นด้วยนะคะ ต่อนะคะก็ในงวด16พฤศจิกายนนะคะงวดนี้เนี่ยให้เข้าเด่นให้เข้าเลขรองข้างล่างนะคะเลข5เนาะแล้วก็2ตัวเนี่ยข้างบนเข้า61นะคะ612ตัวบนตรงๆนะคะ ต่อนะคะของงวด1พฤศจิกายนนะคะให้เข้าเลขเด่นเลยเนี่ยเลข7นะคะข้างบนนะแล้วก็2ตัวเนี่ยเข้า59ข้างล่างนะคะหวยออก95ก็เข้าแบบแปลกๆนะคะ <laughs> แต่ว่าก็เข้าโอเคพอสมควรค่ะต่อ16ตุลานะคะให้เลขเด่นสุดๆเนี่ยเลข8เข้าข้างล่างเนาะแต่2ตัวเข้าข้างบนอีกแล้วงวดนี้2ตัวบนให้72 2ตัวบนตรงๆนะคะ ต่อเลยนะ วันที่1ตุลาคมนะคะก็ให้เข้าเลขเด่น3นะคะข้างล่างและ2ตัวอันนี้ให้เข้า83ข้างล่างสวยงามนะคะ2ตัวล่างเข้าตรงๆจ้า สวยงามนะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะคะของงวด1กันยายนงวดนี้เข้าโต๊ะสวยๆอีกแล้วนะคะข้าง เด่นเนี่ยให้เด่น4นะแล้วก็รอง7นะข้างบนล่างแล้ว2ตัวให้79กับ75เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วก็มี3ตัวโต๊ด547มาด้วยนะคะงวดนี้เข้าโต๊ดอีกแล้วเนาะเมื่อกี้เราดูงวดนี้เข้าเป็นงวดที่2เนาะก็เข้าโต๊ดแล้วนะคะ ต่อกันเลยนะคะของงวด16สิงหาคมย้อนไปนะงวดนี้ให้เข้าเฉพาะเลขเด่น7ข้างบนนะคะ ต่อเลยนะคะของงวด1สิงหาคมงวดนี้สวยๆเข้าโต๊ะอีกแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นกันก่อนเลขเด่น2กับเลขเด่น1เข้าข้างบนนะคะแล้วก็2ตัวไม่เข้าแต่มาเข้าโต๊ะ612หวยออก216ก็เข้าโต๊ะ3ตัวสวยๆอีกแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่3แล้วเนาะที่เข้าตั้งแต่เมื่อกี้ที่เราดูนะคะรู้สึกว่าใกล้ๆสิ้นปีนี้ดวงเขาจะมานะคะ ใช้ได้เลย โอเคโอ้โหงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะ1กรกฎาคมให้เข้าเลขรอง7ข้างบนนะแล้วก็2ตัว17ข้างบนตรงๆนะและ3ตัวให้571เข้าโต๊ดผิดสลับไปแค่หลักเดียวนะคะโหสุดยอดงวดนี้เข้าโต๊ดเป็นงวดที่4อีกแล้วนะ571นะคะช่วงปลายปี ดวงเขาดีจริงๆค่ะนี่เข้าโต๊ะ4งวดแล้วเนอะ แล้วเดี๋ยวเราดูย้อนกลับไปงวด 16 มิถุนายนนะคะ งวดนี้ให้เข้าเฉพาะเลขเด่น 1 นะ แต่ว่า 1 เนี่ยเข้าทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะ ก็เป็นเลขเด่น 1 นะคะ งวดนี้ ย้อนกลับไปต่อเลยนะคะ ของงวด 1 มิถุนายนนะคะ งวดนี้ก็ให้เข้าเลขเด่น 7 ข้างบนอีกแล้วนะคะ ก็ลูกค้าถ้าสมมุติว่าชอบเลขเด่นชอบเลขวิ่งเนี่ย สามารถตามเล่มนี้ได้นะคะ เพราะว่าเลขเด่นเนี่ยเข้าบ่อยมากนะ เลขเด่นนะ ต่อเลยนะ งวด 16 พฤษภาคมนะคะ งวดนี้เข้าเลขรอง 9 นะคะ ข้างบนนะ แล้วก็ 2 ตัวบนเข้าตรงๆ 79 นะคะ 2 ตัวบนเข้าตรงๆ 79 ไปเลย สวยงาม สวยงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปต่อนะคะ งวด 2 พฤษภาคมนะคะ เลขเด่นให้เข้าเลข 1 นะคะ ก็เป็นของข้างล่างเนอะ แล้วก็ 2 ตัวข้างล่างให้ 18 มาตรงๆนะคะ 2 ตัวล่าง 18 ตรงๆนะ ย้อนกลับไปอีกนะคะ ดูกันยาวๆ 1 ปี ของงวด 16 เมษายนนะคะ เลขเด่นที่สุดคือเลข 7 เลข 7 ข้างบนนะคะ เข้า 7 จ้า โอเค ย้อนต่อเลยนะคะ ของงวด 1 เมษายนนะคะ งวดนี้ก็ให้เข้าเลขรอง 5 นะคะ เท่านั้นเอง เลขรอง 5 เข้าข้างล่างนะคะ ต่อเลยจ้างวด 16 มีนาคมนะคะ ก็ให้เข้าเลขเด่น 2 นะคะ เห็นไหมคะว่าช่วงต้นปีเนี่ย ของสูตรช่อเงินจะยังแบบไม่ค่อยนะ แต่ว่าเขาจะมาเริ่มแรงช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ แอดมินอยากให้ติดตามกันเนาะ ต่อนะคะ งวด 1 มีนาคมนะคะ เลขเด่นที่สุดคือเลข 3 เข้าข้างบนและข้างล่างเลยนะคะ งวดนี้ ช่วงต้นปีแอดมินก็จำได้นะคะ ว่าวงสถิติของเล่มเขาน้อยมาก แต่ว่า กลางปีมานี่ใช้ได้นะ ต่อไปงวด 16 กุมภาพันธ์นะคะ เลขเด่นเข้า 3 นะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ 2 ตัว 39 เข้าข้างล่างตรงๆนะคะ ต่อนะคะ งวด 30 ธันวาคมนะคะ งวดนี้เป็นงวดแจกฟรีนะคะ ลูกค้าที่แอดมินเอามาเป็น ของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ของสูตรช่อเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาให้อะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะทยอยอ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านที่มองเลขไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลขเด่นที่สุดนะคะ ก็คือเลข 1 นะคะ แล้วก็เลขรองเนี่ยเขาให้เลข 5 มานะคะ เลข 2 ตัวเนี่ยเขาให้เป็น 1 3 1 5 1 7 1 9 3 1 3 5 3 7 3 9 5 1 5 3 5 7 5 9 7 1 7 3 7 5 7 9 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวชุดเต็งโต๊ดเนาะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ ตรงนี้แอดมินค่อนข้างจะชอบนะคะ มีเลข 713 915 817 319 และ 451 653 057 และ 259 นะคะ ทั้งหมดมี 8 ชุดเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็นำไปเล่นได้ง่ายนะคะ ก็ลองดูนะคะ สูตรช่อเงินสถิติค่อนข้างดี 3 ตัวโต๊ดเข้าปีนี้ 4 รอบแล้วนะคะ ก็อยากให้ติดตามกันนะคะ ส่วนลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ เพราะว่าของมีมาไม่ค่อยเยอะนะคะ ช่อเงินนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สูตรสำเร็จส.บางพลัดนะคะ ซึ่งเป็นพี่น้องกันเนอะก็ออกกันมาติดๆตามๆกันมาเลยส.บางพลัดก็สามารถใช้ได้ 1 ปีเต็มๆเช่นเดียวกัน ราคาเล่มละ 100 บาทเท่ากันนะคะ สูตรส.บางพลัดหรือข้างในเนี่ยจะเขียนว่าเสือตกถังพลังเงินดี ซึ่งของเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่เขียนว่าเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างพร้อมสถิตินะ โอเค ข้างในส.บางพลัดนะคะ ก็จะมีสูตรสำเร็จและสูตรการคำนวณหาเลขเด่นบนและเลขเด่นล่างเช่นเดียวกับช่อเงินนะคะ แต่ว่าสูตรไม่เหมือนกันนะ ลูกค้าลองเอาไปดูนะคะ เขาก็จะสอนแล้วก็จะมีตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยคำนวณตามได้ง่ายมาก เพราะว่าอย่างแอดมินที่บอก แอดมินไม่เก่งเลข แอดมินก็ยังคำนวณออกมาได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสถิติของสูตรสำเร็จปีที่ผ่านมาของส.บางพลัดเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้เป็นของงวดล่าสุดที่เขาเข้าก็คือ1ธันวานะคะ เพราะว่า16ธันวาไม่เข้าเนอะ แอดมินก็คือเข้าจริงก็เอามาให้ดู ไม่เข้าก็บอกไม่เข้านะคะ งวด1ธันวาส.บางพลัดให้เข้าแค่วิ่ง5ข้างบนนะคะ ต่อนะคะ งวด16พฤศจิกายนนะคะ ให้เข้าวิ่ง1ข้างบนนะคะ แล้วก็2ตัวให้16มานะคะ ลูกค้าเล่นอย่าลืมกลับตัวเล่นด้วยนะคะ หรือว่าเอาสูตรส.บางพลัดเนี่ยไปประกอบกับสูตรเล่มอื่นได้นะคะ ต่อที่1กันยายนกระโดดกลับไปไกลเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ให้เข้าเลขเด่นแค่4ข้างบนนะคะ แล้วก็เลข9ข้างล่างนะคะ แล้วก็ให้2ตัวเนี่ย97เข้าข้างล่างนะคะ เมื่อกี้1กันยาเนอะ ต่อไปที่1สิงหาคมนะคะ ก็ให้เข้าเลขเด่นแค่2ข้างบนนะคะ อ๋อเป็นเลขรองด้วยนะคะ ต่อกันนะคะ งวดย้อนกลับไปเลย งวด1กรกฎาคมนะคะ ให้เข้าเลขรอง9นะคะ สังเกตนะคะ ของเขาจะเป็นชื่อเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไปดูที่ไหนก็สามารถสังเกตได้มีคำว่ามีโชคต่อนะคะ ก็จะเป็นของส.บางพลัดเนาะ ต่อกันที่งวด 16 มิถุนายนนะคะ ให้เข้าเลขเด่น1ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ แล้วก็เลขรองเนี่ยให้เข้า8ข้างบนหลักร้อยนะคะ ต่อค่ะ งวด 1 มิถุนายนนะคะ งวดนี้สวยหน่อยก็คือให้เข้าเลข 5 ข้างล่างแล้วก็เลข 7 รองข้างบนนะคะ แล้วก็เข้าบน 72 เนอะ 2 ตัวตรงๆ เข้าล่าง 5445 นะคะ งวดนี้เข้าบนล่างนะ ย้อนกลับไปงวด 16 พฤษภาคมนะคะ ให้เข้าเลขรองแค่เลข 1 ข้างล่างนะคะ ต่อกันเลยนะคะ งวด 16 เมษายนนะคะ ให้เข้าเลขรอง 7 ข้างบนนะคะ โอเคค่ะ ก็ต่อกันด้วยที่งวด 16 กุมภาพันธ์นะคะ ให้เข้าเลขรอง 3 นะคะ ข้างบนข้างล่างก็เลข 3 เท่าเหมือนกันนะคะ ย้อนกลับไปเลยนะคะ งวด 17 มกราคมนะคะ ก็ให้เข้าเลขเด่น 1 นะคะ เข้าข้างล่าง แล้วก็รอง 3 เข้าข้างบนนะคะ ก็อย่างที่แอดมินบอกนะคะ ส.บางพลัดสถิติไม่ค่อยโอเคสำหรับปีนี้นะคะ แต่ว่าปีที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างดี ลูกค้าก็ตามกันเยอะพอสมควรนะคะ ยังตามกันอยู่นะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงงวดแจกฟรีนะคะ ที่แอดมินก็อยากให้ลูกค้าเอาไว้ดูเป็นประกอบนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ ก็ของเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคนะคะ ให้เลขเด่น 9 เลขรอง 2 นะคะ 9 กับ 2 นะคะ ชุด 3 ตัวเนี่ยเขาให้ 8 2 3 7 2 4 6 2 5 4 2 9 3 9 2 5 9 3 0 9 4 1 9 5 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างนะคะ ให้ 2 3 2 4 2 5 2 7 2 9 และ 9 6 9 3 9 4 9 5 และ 97 นะคะ แล้วก็มีเลขเบิ้ลมากันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็คือชุด 22 และ 99 นะคะ สำหรับส.บางพลัดเล่มนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ไปเป็นประกอบกับเล่มอื่นได้เลยจ้า โอเคนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะ จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปสถิติของสูตรช่อเงินและสถิติของส.บางพลัดพร้อมงวดแจกฟรีวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะคะ ถ้าใครชอบก็อยากติดตามของอาจารย์สองท่านนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ www.lotto234.net หรือ Facebook lotto234 และ Line @lotto234 นะคะ แล้วก็ช่วงนี้สิ้นปีนะคะ ลูกค้าก็จะมีสูตรออกมากันเยอะพอสมควร เดี๋ยวแอดมินจะมาทยอยทำสถิติให้ดูกันทีละเล่มเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ดูแล้วก็ตัดสินใจได้นะคะว่าอยากตามเล่มไหนกันเนาะ ก็แอดมินขอให้ลูกค้าเนี่ยซื้อเป็นหนังสือเล่มจริงนะคะ เพราะว่าอย่างโหปีนึงเนี่ย100 บาทนี่คุ้มมากๆนะคะ อยากเป็นการสนับสนุนให้เจ้าของเนี่ยเขาได้มีกำลังใจในการคิดสูตรดีๆทำสูตรดีๆออกมาให้เราดูนะคะ ลูกค้าก็สนับสนุนเขาหน่อยเนาะเพื่อว่าวงการหวยของเรามันจะได้อยู่ด้วยกันได้นะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีส่งท้ายปีปีนี้นะคะ ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ สวัสดีค่ะ